เจาะลูกหนังคืนนี้ยังอยู่กับโปรแกรม ยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกกันเหมือนเดิมนะครับ ไปกันเกมคู่ที่น่าสนใจของคืนนี้เตะ 01:45 สเปนเปิดบ้านเจอเซอร์เบียครับ ทั้งสองทีมนี้อยู่ในลีก A กลุ่มที่ 4 ครับ ทางฝั่งของสเปนนั้นผลงานเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับ 3 นัดเก็บมา 7 แต้มเกมล่าสุดก็หืดจับเหมือนกันนะครับ เปิดบ้านเบียดชนะเดนมาร์กไปหวุดหวิดแค่ 1-0 เท่านั้น ตัวบาดเจ็บเพิ่มเติมแล้วตัวสำคัญด้วยครับ ก็คือลามินยามาลก่อนหน้านี้ตัว top ของทีมไม่ว่าจะเป็นโรดี้ ดานี่คาบาฮาล ดานี่โอโม แล้วก็นิโกวิลเลียมส์เจ็บทั้งหมดครับ ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ ผู้รักษาประตูจะใช้เป็นดาบิดรายานะครับ ส่วนแผงแบ็กโฟก็จะปรับเล็กน้อยแค่ตำแหน่งแบ็กซ้ายสลับมาเป็นมาร์คูเรียได้ลงตัวจริงทางขวาจะเป็นเปโดปาโร และก็คู่เซนเตอร์เป็นดานี่บิเบียนครับจับคู่กับอาเมริกลาปอต แผงกลางจะนำโดยมาตินซูบิเมนดี้ครับเปดรีและฟาเบนรุอิสส่วนเกมรุกตัวเลือกเท่าที่มีก็จะใช้ตัวริมเส้นเป็นมิเกลโอยาซบาลกับอเล็กซ์ไบนาและหน้าเป้าเป็นอัลวาโรโมราต้าเหมือนเดิม จะเจอทางฝั่งเซอร์เบีย ซึ่งสถานการณ์ในกลุ่มนี้ยังพอได้ลุ้นอยู่เหมือนกันครับก่อนเล่นเกมนี้อยู่อันดับ 3 ของตาราง มีอยู่ 4 คะแนนครับ ผลงานนัดล่าสุดก็เรียกความมั่นใจมาได้พอสมควรครับ เปิดบ้านเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ 2-0 ตัวสำคัญสุดที่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ก็คือเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชบาดเจ็บมาพักใหญ่แล้ว สภาพความพร้อมโดยรวมถือว่าค่อนข้าง full team นะครับ แผงหลังจะนำโดยตัวหลักอย่างสตาฮินยาพาฟโลวิชกับนิโคลามิเลนโควิชแล้วก็แดนกลางใช้พวกมาโกกรูยิชเนมันยามักซิโมวิชนะครับแล้วก็มีตัวปั้นเกมรุกเป็นลาซาซามาซิชคู่กองหน้าก็จะเป็นทางอเล็กซานดรามิโตวิชกับลูก้าโยวิชภาพรวมแล้วสเปนเหนือกว่าก็จริงแต่ว่าที่ชัดเจนว่าทีมชุดปัจจุบันนั้นมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับบวกกับการขาดผู้เล่นสำคัญอย่างทั้งนิโก้วิลเลียมลามินยามาลและดานี่โอโมจะทำให้สเปนนั้นต้องลุ้นเหนื่อยคล้ายๆกับเกมล่าสุดที่กว่าจะยิงเดนมาร์กได้ก็ท้ายเกมเลย เพราะนั้นเซอร์เบียเกมนี้พวกเขามาตั้งรับเต็มตัวอยู่แล้วซื้อเกมรับเต็มที่แล้วก็มีโอกาสที่จะดึงแต้มด้วยการเอาผลเสมอกลับมาได้หรือเต็มที่ถ้าจะแพ้ก็น่าจะแพ้แค่หวุดหวิดนะครับจากที่เดือนก่อนเพิ่งเจอกันในบ้านของเซอร์เบียเซอร์เบียเองก็เคยเบรกสเปนด้วยการเสมอ 0-0 มาแล้วในเกมนัดแรกที่เจอกันมาเพราะฉะนั้นนัดนี้มองว่าทีมเยือนเซอร์เบียมีโอกาสไปเก็บแต้มจากสเปนได้ครับ